ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า อาจารย์คะ
ครับผม
มือตามที่จริงมืออาจารย์นัดวันที่31เนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่ามือวันที่31บ่ได้ไปก็เลยโทรหาอาจารย์วันที่30หลายคนกระทาค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะตัวเลขเด็ดเด็ด ม่วนสุดท้ายโค้งสุดท้ายของอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นไงค่ะอาจารย์เหลือจักหางคะ
งวดนี้มาครบล่างมันมีอยู่สามตัว149
149
ครบล่าง
อันนี้คือมาครบล่างใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าจับออกมามันมี14 19แล้วก็49
ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างงวดนี้เป็นเลขคีกเบิด เลยตัด4ออกเหลือ19คู่เดียว
โอ้เหลือ19คู่เดียว
เพราะเลขล่างเป็นเลขคีกเป็นสองเก้ามาหลักหน่วย10หนึ่งมาหลักสิบ
ค่ะ
ปัดตัวเดียวล่างคือ19
ฟันตัวเดียวคือ19
ปัด 19มาล่างหนึ่งคู่ปัดคู่เดียวคือ19
ค่ะ โอ
บัด้นี้บนนี้
ท่านผู้ชม
เต็มสูตรมันมีอยู่6ตัวแต่ว่าตัดออกมาวันที่21ที่ปล่อยไปมีอยู่ 5บัดนี้เหลือ4
ค่ะ
4นี่คือ9634
9634อันนี้คือมาครบบน
มา ครบสองตัวมาครบสองตัวบน
โอ้มาครบบนสองตัวเนาะ
แต่ว่าบัดนี้เมื่อนี้ตัดให้เหลือ3ตัวหรือ2ตัวคือเก่าแต่ว่าเก้านี่
ค่ะ
เป็นหลักหน่วยบนเป็นเลขคีก เลขหลักสิบบนคือเลขคู่เลขคู่คือ4กับ6เลยจับ4 4 9กับ6 9สองคู่
49กับ69
สองคู่บัดนี้เมื่อนี้ฟันคู่เดียวคือ69
69โอ
คู่เดีย้วบน
คู่เดียวบนโดดๆเลยเนาะ
คู่เดียวบนล่าง19บน69
ค่ะ
บัดนี้3ตัวนั้นเลขของอาจารย์นี่มันหลักร้อยเป็นเลขคีก
ค่ะ
เลขคีกนี่ก็เลย ถ้าจะเบิร์นมันสิหลายตัวก็เลยตัดเก้ากับหาออก
ค่ะ
คงเหลือ137 137นี่เอามาเป็นหลักร้อยจับใส่6ได้169
169
369
369
769
769
369นี่ เลขมา ครบ3ตัวบนคือ369ฟันคู่เดียวคือ369
อืม
มาเป็นสูตรบนเลย ฟันคู่เดียว369 แต่ว่าตัวรองลงมาอีกคือ169คือเลขแต้ม
จ้า
เลขงวดนี้รวมตามตัวแล้วมันได้6แต้ม
ค่ะ
169คือ6แต้มตัวรองคือ169ตัวกันคือ769
อันนี้เป็นกันเนาะ
แต่มีสามคู่ฟันเด็ดๆตัวเดียวคือ369รอง169กัน769
แสดงว่าแต้มร่วมบนของอาจารย์นี่10
ได้6
ได้6 แม่นบ่
ครับ
โอ้
บาทนี้
แต้มรวม
วิ่งบนล่าง 9ตัวเดียวเด้อมาหลักหน่วย
เม็ดเดียว วิ่ง
บนล่าง9ตัวเดียวมาหลักหน่วยบนล่างเลยเด้
จ้า วิ่ง 9
อันนี้
บนล่าง
9ตัวเดียวมาหลักหน่วย
ค่ะ หลักหน่วยพร้อมแม่นบ่
หลักหน่วยพอ แต่ว่าบาดนี้ เลขที่เฮ็ดไปอยู่ฟ้าเงื่อนนี่9 ปีนี่เมื่อกี้อาจารย์ที่นายน่ะ8 7 8 3 7 มาบนล่างอย่างละตัว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มันดันมาเบิดเลย873เลยงวดที่แล้ว
โอ้
แต่ว่างวดนี้ มาแน่บนล่าง3ตัวนี่คือ961 9-6-1
961
9-6-1คือ961นะเลขวิ่งเลขร่วมวิ่งบนล่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครเอาไปวิ่งเมื่อปี961นี่เสียเงิน
อืม
เมื่อกี้นี่837มาแล้วกันมัดเลย873เลย
โอ้
ว่าเด็ก961ติดบนล่างยางละสูแน่นอนเพื่อในมายางละคู่เลย
โอ้
นั่นแหละ อันนี้คือที่มาของเลข
ที่มาของเลขเนาะ
สรุปแล้วคือ ฟันล่างคู่เดียว19บนคู่เดียว 69 สามตัวแขนกับ369กัน169ล่อง769วิ่ง9บนล่าง
ค่ะ วิ่งเก้าบนล่าง
นั่นแหละสรุปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวยังละครู
อื
สำหรับครูทุน
ม
ถ้าครูทุนหลายกับตีบงเลย ลูกเลยมีอยู่1 2 3 4มีอยู่ประมาณ4ตัวเลข3ตัวกับประมาณ3คู่ ลงแบบเป็น7ตัว7ตัวเนี่ยถือว่าพวกหลายถ้าผู้มีทุนหลายสิกันอ้อมไปหามันขาด
ค่ะ
ถ้าผู้ทุนไปกันเลยแต่1
ค่ะ
9กับ6 9พ่อ
โอ้ อันนี้ใหม่
เขียนพัดหมดละ
เขียนท่านอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสียขออนุญาตอาจารย์ทบทวนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
โอเค
แล้วก็
อันนี้เล่าว่าสิส่งหนังสือไปให้ได้นี่ผมเขียนเป็นกันไปนี่
โอ้ได้ค่ะได้เดี๋ยวสิถ่ายตัวนั้นลงให้เขาเจ้าอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวจะส่งไล่ให้จัก3 แผ่นดีไปจะโซ่เลยไหม
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวสิขออนุญาตทบทวน ให้อาจารย์ฟังจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะขออนุญาตทบทวนตัวเลขของอาจารย์ที่หลายคนถ่าหลายคนรอคอยแรงวันที่30เนาะค่ะเนาะตอนแรกว่าจะไปหาอาจารย์วันที่31แต่บ่ว่างก็เลยขออนุญาตอาจารย์อัดคลิปค่ะ
ครับ
<laughs> ทางออนไลน์เนาะค่ะเนาะทางโทรศัพท์หากัน ตัวเลขแนวทางอาจารย์บอกว่ามาครบล่าง149อาจารย์จับคู่ตอนแรก14
ครับ
19 49แต่ว่ามือนี่จัดชุดเดียว เม็ดเดียวคือ19ตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะส่วนบน มาครบบนคือ9634อาจารย์
ครับ
จัดตอนแรก49ก็69แต่ว่าตอนนี้อาจารย์จัดให้เหลือเม็ดเดียวคือ69
ครับ
69เม็ดเดียวเนาะส่วนหลักร้อยอาจารย์บอกว่า137อันนี้คือหลักร้อย
ครับ
อาจารย์เลยจับ3ตัวไอ้บนให้169
ครับ
369 769 369นี่คือเด่นที่สุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตัวรองลงมาคือ169ตัวกันคือ769
ครับ
ฟันหนักๆคือ369เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อาจารย์ก็เลยบอกว่าระวังเลข3ตัวที่เที่ยวก่อน อาจารย์ว่าเลขเด่นเนาะเลขเด่น3ตัวเที่ยวก่อน873มาทั้ง 3ตัวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้ของงวดที่แล้วอันนี้ของงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ961อาจารย์บอกว่าตรงมาแน่นอน
แมนมาเบิดเลย
สิเป็นตัวใดแค่นั้น วันที่ 1 เมษายนเดี๋ยวก็รู้เองเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปสิได้เอาตัวเลขแนวทางที่อาจารย์เขียนให้ที่อาจารย์ส่งมาให้ลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักอีกเทื่อหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะอาจารย์มีหยังสิฝากถึง
ครับผม
FC แฟนคลับบ่ในช่องเจนางนำโชคบ่คะ
ครับนั่นละถ้าติดตามเลขผมนี่มันเลขบ่หลายคู่ครับ ถ้าทุนหน่อยก็เล่นแต่19กับ69เลขจัก10งวดผมว่าบ่ขาดทุนครับเพราะเลขบ่หลายคู่บ่ได้ลงทุนหลาย
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้บ่พลาดเด้พลาดอยู่เป็นเลขคำนวณครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถูกหลายก็ผิดครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ
เอาตัวเลขแนวทางอาจารย์ก็เน้นให้คักแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าดเหลืออย่างละเม็ดล่างเม็ดเดียวคือ19
ครับ
19นะคะ บนเม็ดเดียวคือ69เลข3ตัวของอาจารย์เน้นหนักคือ369
ครับ ครับ
ตัวร่อง169ตัวกัน769นะคะ
ครับ
นี่คือตัวเลขแนวทางค่ะ
วันที่ วันที่หนึ่งอาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้
<laughs> แต่จะได้งวดนี่เสี่ยงแล้วก็ฟันดีอยู่
บอกค่ะอาจารย์
โอ้ฟันดีครับเนี่ยวัน ถ้าเทียบใช้งวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วมันเข้าเกตสามฟันเกตสามเข้าเกตสามบนล่างวิ่งสามเข้าวิ่ง
ค่ะ
เข้าบนล่างเกตสามตรงๆเลยแต่ว่างวดนี้
ค่ะ
ถ้าเสียงมือขึ้นเนี่ยว่ามันเขาก็ถึงบนข้างล่างเลยดิ
เอาติ
มั่นใจ 97% เมื่อกี้ 95 งวดนี้ 97% เลยยับไปดิ
ว้าท่านผู้ชมฟังเอาเด้อ ฟ้าวไปจัดเด้อค่ะตอนแรกนี่ฟ้าวไปจัดเลย มื้อนี้วันที่30จัดได้เลย
ไปเลยมือนี่บ่ทันได้
ค่ะเดี๋ยวสิบ่ทัน
ครับ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอาจารย์คะถ้ามีหยังเดี๋ยวสิโทรหาใหม่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ